สวัสดีครับผมยาพาเที่ยว Go วันนี้ จะมา วัดพนัญเชิงครับในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันนะครับ มากราบไหว้องค์หลวงพ่อโตหรือ พระพุทธรัตนนายกนะครับ นำนำมาตรงหน้านะครับ เดินตรงเข้าไปนะครับ เจอกับองค์หลวงพ่อโต หรือพระพุทธรัตนายกเป็นศิลปะสมัยอู่ทองตอนปลายนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยขัดสมาธิ หน้าตักกว้าง สิบสี่จุดยี่สิบ เมตร สูง สิบเก้าจุดยี่สิบ เมตรนะครับลงรักปิดทอง บรรยากาศรอบๆสวยงามมากครับ เงี้ย เรานี่เห็นคอตั้งบางนะครับ เราไปสำรวจรอบๆกันนะครับจะมีพระพุทธรูปพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ออกมาด้านนอกกันนะครับ ลองชมด้านนอกกันนะ สวยงามมากเลยนะครับ เราจะมี จุด เสี่ยงเซียมซีกันด้วยนะครับ ตรงนี้ อย่าลืมยืมแวะมา ยืมมาเที่ยวกันนะครับโอเคครับ บทสองท้ายจะเป็นรูปถ่ายสวยๆนะ